Rocket Arena.
Sir, I come.
Time to win another trophy.
It is time to explore the
อ่าครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีครับ วันนี้ มา stream แต่เช้าเลยอ่ะ นะครับผมมา stream stream แต่เช้าครับวันนี้ stream แต่เช้าเลยแล้วก็ โอ้ ผมนึกถึงแล้วก็ ก็อยากจะลองกลับมาเล่นเกมนี้ดูครับก็คือเกม Rocket Arena นะครับผมที่ผมเคยเล่นไปนะครับผมที่ผมเคยเล่นไป ก็ลองย้อนกลับไปดูใน stream ได้ครับผม นะครับ มา เดี๋ยวต้องไปลองเล่นสักแมตช์หนึ่งก่อนนะเพราะว่าคนนี้ผม ไม่ค่อยได้ ไม่ได้มาเล่นเลยนะครับตั้งแต่ stream ครั้งนั้นแล้วก็ลบไปเลยแล้วก็ไม่ได้มาเล่นอีกเลยนะครับผม ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่
I am Kai.
สี่พันนะครับผมต้องดูว่าซื้ออะไรได้บ้าง
The spirits of the Jaqua run through me.
อันนี้เท่าไหร่อ่ะเอาไม่ต้องเติมเหรอไม่เอาดิโอ้สี่หมื่นสี่พันก็ซื้ออะไรไม่ได้แล้วครับหมื่นหกหมื่นหกนี่สี่หมื่นมันแพงยังวะโอ้ skin ไงแค่ skin แพงเกินนี่ไงเดี๋ยวซื้อนี้ดีกว่าในส่วนต้องดูอีกทีหนึ่งครับอันนี้ปลดล็อกได้แต่นี้ต้องซื้อนะครับไปซื้อซื้อนี่ก็ธง
Who
ถือว่าหาห้องนานนะครับอันเนี้ยหาห้องนานจริงๆอุ้ยอันนี้อะไร skin อันนี้ epic มันคืออะไรอะ Mega Blast โอ้ถือว่าโกง Cyberpunk นะครับผมตอนนี้ก็รอรอที่จะหาห้องอยู่นะครับผมตอนนี้
I joined this tour to honor.
ตัวนี้เรามีเหรอเราเล่น เหรอ
I come from the boiler. No speed limits.
ไม่ได้ เล่นเนี่ยตัวนี้ตัวอัปเดตมาบ้างยังอะ
You may also know me as the Golden Griffin.
อัปเดตมายังวะ นี่ไงตัวนี้ตัวนี้ตัวใหม่เออตัวนี้ตัวใหม่ครับ
Match found.
เอ้าเจอแล้วอ่ะพอจะหาสักอย่างนี้ก็มาทันทีเลยนะครับวันนี้ก็เพิ่งตื่นได้แหละก็เลยมานั่ง stream นะครับ
Vast and mysterious and home to Izel, Temples of Jakwa.
เอาโว้ยไม่ได้เล่นแมตช์นี้มาโอ้
Rocket Ball! Throw or carry the rocket ball into the opponent's goal to score.
ไม่ได้เล่นมานานแล้วอ่ะ
You made the best choice.
มาโอ้โหย
Three,
ผมมันเล่นนานมากเลยทุกคนรู้ป่ะ
two, one. Score the rocket ball.
โอ้เล่นไงวะเนี่ย
Opponent ball.
ไม่ไม่ได้เล่นอุ้ยไม่ได้เล่นนานมากเลยทุกคน
Excellent effort. My thanks.
Opponent scored.
ว้ายยิงกันเร็วมากเลยว่ะ
Score the rocket ball.
ไม่ไหวแล้วนะกด skill แป๊บนึง L สองกดไปนี่ใช่ไหมโอเค R สองพุ่งอันนี้รีโอเคโอเค
Opponent ball.
ตายนะ เอ
Opponent ball.
ออันนั้นก็ฆ่าได้คนหนึ่งวะอ้าวซวยอีกแล้ว
Opponent scored.
โอ้ย
Score the rocket ball.
ช่วงนี้ก็ไข้ครับยังไม่หายเลยเหมือนกัน ยังยังไม่หายดีทุกคนเฮ้ยมันมาเร็วยังวะ ฮะมาเร็วแปลกๆแล้วเราอ่ะอุ้ยไม่ทัน กดไม่ทัน
Teammate ball.
เออได้ อยู่โอ้โห
Opponent ball.
แป๊บนึงนะ
Opponent score.
อ้ายมันเก่งยังวะ ไม่เล่นนานเป็นชาติเลยอ่ะ
Score the rocket ball.
มันไปมันมาเร็วมากเลยแล้วก็ถึงแล้วก็ถึง โอ้ย
Opponent ball.
ตายนะ ตายนะ โอ้ย ดีก่อนดีก่อนดีก่อน
You have the ball.
โอ้ย มาเป็นลูกเลยวะ เอาไงดีวะ แตกโอ้ยแตก
Opponent ball.
ผมตอนนี้ผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรโอวัตก็ก็ไม่มีคนดูอยู่แล้วนะครับ สี่ศูนย์แล้วอ่ะ ศูนย์ต้องทำไงครับทุกคน ออกเกมสิ
Score the rocket ball.
ออกได้ไหมเนี่ยออกไม่ได้ด้วยโอ้โหย เออเอ้ยเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
Opponent ball.
เรียบร้อย เฮ้ยมันเก่งมากเลยว่ะมันเก่งเกินอ่ะ
Opponent scored. Game.
เออ จบจบไปเถอะ เกมนี้จบไปเถอะเพื่อน
Opponents won.
นะครับผมจบจบไป เถอะ
Let's all try to get along, shall we?
อันนี้ edit ได้ใช่ไหมอยากรู้มันคืออะไรวะ
Crater is a peaceful place,
emote ด้วย
and I plan to keep it that way.
ก็ตัวอะไรวะ นะครับ
You may also know, let's all try to get along, shall we?
ออฟฟิศ
The people of Crater look up to me. Big responsibility.
โอ้โห เอเมอรัล ทอง อะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ย อ๋อฮีโร่ต้องเลเวลเท่านี้แต่ว่าเลเวลไอ้นี่สวยครับ หาห้องอย่างนานอ่ะเล่นนานหาห้องก็นานครับคนเล่นมันก็น้อยลงแล้วอ่ะ เฮ้ยมันหาห้องนานไปนะเนี่ยบางทีอะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเจอแล้ว
Match found.
ผมกะจะเลิกเล่นอยู่แล้วผมไม่น่าโหลดมาเลย ด่านอะไรอะ
Behold the wonder of the Star of Crater. Treasure Hunt. Hold the treasure chest and collect the most coins to win.
โอ้ โห Treasure Hunt อีก แต่
You made the best choice.
ไม่รู้จะแพ้หรือเปล่าครับแต่ว่าแต่ผมไปเล่นฟีฟ่าดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมไปเล่นฟีฟ่าดีกว่า โอ้ยเค เจอตัวโหดซะด้วยว่ะ
Three, two, one. Treasure round. Hold the treasure chest.
เออมาก่อนละกันมา
New treasure chest.
ยังไงวะเพื่อนเพื่อนยังไงวะ
Opponent treasure chest.
โอ้โห
You are a worthy opponent.
แตกเลยอะ มันเก่งกันมันเก่งกันเยอะมากเลยอะ เก่งขึ้นเยอะมากเลย
Treasure round complete. Coin round. Collect the coins.
ไหนวะอ๋อนี่ไง เกมมาเกมมาเกมมา ว้า reload เออ
Coin round complete. Treasure round. Hold the treasure chest.
สวย close call
New treasure chest.
อ้าว pick up ดิ
You have the treasure chest.
แถม
Chest drop.
โอเค ไม่รู้นะครับหกสิบต่อสี่สิบหกละ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ก็เหลือสามนาทีครับตอนนี้
Teammate treasure chest.
สวย เอามา มาเลยละกัน อุ้ยบินน่ะ
Treasure round complete.
เอ้า stun break แล้วไม่เหรอ
Coin round. Collect the coins.
stun stun break แล้วไม่เหรอ stun break แล้ว เอ้า ข้างหลังมีตัวนึงอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ วินเปล่าห่างครึ่งเลยนะ
Coin round complete.
เออ
Treasure round.
มาหน่อยละกัน
Hold the treasure chest.
มันไม่ง่ายหรอกเพื่อน โอ้ย
New treasure chest.
เก็บได้เก็บเลย ผมว่าเดี๋ยว คงต้องเปลี่ยนเกมแล้วแหละ
Opponent treasure chest.
ไปเล่นฟีฟ่ากันครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สวยไปเลย อะไรอ่ะ นี่อะไรเนี่ย เออ
Treasure round complete.
มันแปลงเป็นน้ำงี้วะฮะ โกง แล้วโกงแล้ว
Coin round. Collect the coins.
ไป โอ้ย ใส่เต็มๆเลยว่ะ
Halfway to Victory.
โอ้ตาย ไม่รอดอยู่ดีนะครับผมไม่รอดอยู่ดีนะครับ
Coin round complete.
แต่คือตอนเนี้ย เปลี่ยนเกมเล่นนะผมต้องปิด
Chest.
stream ก่อนด้วยทุกคน โอ้ย เอาไงฮะ ฮะ เอาไงวะฮะ
New treasure chest. You have the treasure chest.
มันจะเล็งแต่ผมคนเดียวนี่แหละ ว้าว จะรอดไหมเนี่ย ไม่น่ารอดนะ
Chest drop. Opponent treasure chest.
โอ้ย มันมันเด้งมาแล้ว
One minute to go.
ไม่เป็นไรหรอก มันเหลือน้อยแล้วเพื่อน ช่วยๆเก็บ
Treasure round complete.
เก็บเจอโบนัสบวกสิบ
Coin round. Collect the coins.
เว้ย โอ้ย โว้ย ลี ฮะจะตายอีกทีเดียว ทีเดียวแตกแน่ เก็บเหรียญก่อนละกัน ก่อนตาย
Coin round complete. Treasure round. Hold the treasure chest.
โอเค
Ten seconds.
อะไรของมันวะฮะ
New treasure chest. Teammate chest drop. You have the treasure chest. Game.
โอ้ yes วินแล้ววินแล้ว
Victory!
สักทีครับผม มาเปลี่ยนเกมละ เราไป stream ก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเกมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา stream ใหม่ เดี๋ยวค่อยมา stream ใหม่นะครับผม อ่า skip all skip all skip all เดี๋ยวนั้นเราต้อง
I am Gant, protector of Crait.
โอ้ มาเป็นเจ็ดพันเก้าแล้วเว้ย ไม่แคร์ครับ